ทำทอดมันเห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดเข็มทองกับข้าวโพด ทำให้ป้าๆกินเล่นกัน ใช้หม้อเล็กๆทอดนะคะ ไม่ได้ใช้กระทะ ได้แล้วจำนวนหนึ่งค่ะ
มีข้าวของกระจัดกระจาย
ไม่ทำเยอะนะคะทำนิดหน่อย
มีความเป็นไปได้
ทอดต่อให้เสร็จค่ะ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ มีแป้งทอดกรอบแล้วก็พริกแกงเผ็ดธรรมดาเนี่ยค่ะ อร่อยมาก
สูงนะครับทุกคนในบ้านน่าจะหลับเพราะถ้าไม่หลับน่าจะมีเสียงร้องหรือวิ่งหนีอาจจะมีการยื้อแย่งปืนนะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันข้าวโพด กับเห็ดเข็มทอง
ส่วนเรื่องของยานอนหลับ
ให้สองป้า
จะมีการใช้หรือไม่เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งลองฟังเสียงของผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลาดูนะครับ
กรอบค่ะ อุ้ยฮ้อนแท้สู
ชั้นล่างพบศพ คือสามีผู้ตายกับลูกชาย นอนอยู่ที่พื้นกับโซฟา
นี่แหละ
ส่วนชั้นสองก็เจอคนที่ใช้อาวุธปืนก็คือภรรยา
ให้ตังกินกันนี่แหละ ตังเขากินข้าวไปแล้ว
ก็คือยิงลูกสาวอยู่ในห้องนอน ก็เบื้องต้นก็น่าจะเกิดจาก
แซ่บบ่แซ่บบู
เรื่องภายในครอบครัวก็ตอนนี้กำลังสอบสวนทุกประเด็นครับให้จบประเด็นทุกประเด็นนะก็จะดูตั้งแต่ห้องวันนี้ก็ให้พิสูจน์หลักฐานกับหมอมาชันสูตรเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุเบื้องต้นครับ
แซ่บบ่ ทำให้สองป้ากินเล่นนะคะ แอดมินกับพี่สาวอีกคนนึง กินเจกันค่ะ สองป้าไม่ได้กิน ส่วนนี้เป็นเจค่ะ เป็นอาหารเจ ทอดมันข้าวโพดเหมือนกัน แล้วก็มีผักใบเขียวต่างๆด้วย มีเห็ดเข็มทอง มีข้าวโพด มีผักใบเขียวต่างๆ ผักเป็ด เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยแบบกรอบๆค่ะ